สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระคติธรรม เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระคติธรรม เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่า เด็กและเยาวชนคืออนาคตของสังคมไทย ซึ่งจะเติบโตมาแทนที่ผู้ใหญ่ ผู้กำลังร่วงโรยสู่วัยชราในไม่ช้า ถ้าเด็กและเยาวชนเป็นผู้ที่มีสติปัญญาไม่เฉียบแหลม มีสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจอ่อนแอ ย่อมไม่อาจทำหน้าที่รับภาระของชาติบ้านเมืองในอนาคตได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ การกระทำตนให้ห่างพ้นจากพยันตรายที่อาจบั่นทอนสุขภาวะจึงเป็นหน้าที่สำคัญของเด็กๆทุกคน รวมทั้งผู้ใหญ่ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อเด็กก็ต้องบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม สภาพสังคม และกฎเกณฑ์ต่างๆ ให้เอื้ออำนวยต่อสุขภาวะของเด็กและเยาวชนด้วย หนึ่งในอบายมุขประการต้น ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงย้ำเตือนไว้ให้ผู้คนทุกชั้นวัย จงพาตัวหลีกร้างให้ห่างไกล อย่าได้คิดพอใจจะข้องแวะหรือเห็นว่าเป็นเรื่องโก้เก๋ดีงามได้แก่การเสพสุราของมึนเมาและยาเสพติด ซึ่งมีโทษร้ายแรงถึง หก ประการกล่าวคือ ทำให้เกิดความเสื่อมทรัพย์หนึ่ง ก่อการทะเลาะวิวาทหนึ่ง เป็นบ่อเกิดแห่งโรคหนึ่ง เป็นเหตุเสื่อมเสียชื่อเสียงหนึ่ง เป็นเหตุไม่รู้จักละอายหนึ่ง บั่นทอนกำลังปัญญาหนึ่ง เพราะฉะนั้นเด็กและเยาวชนทุกคนจงตระหนักในโทษภัยของสุราของมึนเมาและยาเสพติดทุกชนิด อย่าเห็นว่าลองเพียงเล็กน้อยไม่เป็นไร หรือสิ่งเสพติดชนิดนั้นไม่มีโทษ สิ่งมึนเมาชนิดนี้ไม่เป็นภัยสักเท่าไหร่ อุปมาสะเก็ดไฟเพียงเล็กน้อย อาจติดลุกลามไหม้บ้านเรือนจนพินาศหมดสิ้นได้ฉันใด สุรายาเมาหรือสิ่งเสพติดเพียงน้อย ก็อาจก่อความวิบัติอย่างใหญ่หลวงแก่ชีวิตได้ฉันนั้น ขอให้เด็กและเยาวชนรวมทั้งผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในการดูแลประคับประคองเด็กและเยาวชน มีกำลังใจที่จะอบรมพัฒนาตนเอง ให้ถึงพร้อมด้วยสติสัมปชัญญะ ขอจงเร่งเพิ่มพูนคุณลักษณะความเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อนำพาความเจริญก้าวหน้ามาสู่ตน ชุมชน และประเทศชาติ อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคนเทอญ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม